ผมกับกับรายการเออทีม สี่สิบเก้า ทีวีครับก็ตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญใหม่กันอีกแล้วครับ เขามีชื่อว่า
อามครับ
เหี้ย
แสดงด้วยตัวนะครับ ผมก็จะใช้
ตัว
skin นี้นะครับ ผมไม่ใช้ skin ฮีโร่บัต
โอ้โหส่งยีนครับส่งยีนมา ตัดไม้เหี้ย
โอ้ ปะ
ไอ้เหี้ย skin ผมได้ โทรศัพท์ผมได้ reset ไปนะฮะว่า skin เลยไม่มีนะฮะเราต้องไปเอามาจากคุณกล้าแล้วไอ้เหี้ยกล้า <laughs> พูดใหม่ก็ดีนะ
พูดใหม่ก็ถูกอีก
เนื้อเอาชีวิตรอดครั้งนี้นี่คงจะเหี้ยๆนะ
คงตายแง่ๆเออ คุณเปิดซอมบี้ เอาไม่ได้เปิดผมปิดแล้ว
กลางกลางวันจะเปิดไหมไม่ใช่อะกลาง
กลางคืนนะครับ กลางคืนนะครับ
เออ อ่า พูดผิดพูดได้นะ
พูดผิดพูดใหม่นะครับ
เหี้ยเอา multiplayer multiplayer อ่าคุณคุณอาร์มอยู่ใส่โอ้
ถ้าได้ต้นไม้แล้วปลูกกลับคืนได้นะครับ
ถ้าได้
เพราะว่ารักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ซีดีทำไมโอ้ทำไมวัวมันเดินถอยหลังได้วะเอาวัวกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาเอา เอาให้
เออไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องการมามามาเราไปขุดเหมืองกัน
เอา ใครมาเอามาให้เนี่ย
ผมคิดว่านี่ผมต้องคราฟอะไรอย่างแรกคือ pickaxe pickaxe เดี๋ยวตามกูมาเหี้ยอามอ้าว
เอาตัดอยู่อย่าพึ่ง
เออ pickaxe นะฮะ pickaxe
เฮียกล้าตายไปไหนแล้ววะ
เก็บ เฮียกาเขาไปไหนก็ไม่รู้ฮะว่าจะให้มันส่ง skin skin ผมเนี่ยถ้าถ้ามันไม่ส่งให้ก็ผมมีที่แต่ง skin อยู่นะฮะผมจะไปแต่ง skin กัน
ผมคิดว่า
เออเห็น
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
มึงเห็นแกะบ่
อัน
แกะแกะ
เห็นละ
ขาขา
เห็นแกะที่ไหนฆ่าให้หมด แต่ว่าต้องฆ่า เอ้ยแอปเปิ้ล
เรามี pickaxe แล้วเรามี pickaxe แล้ว
หมูนี่นา
เอาชีวิตรอดผมจะไม่เล่นอีกแล้วครับเป็นพวก Let's Play ใน map นั้นผมจะไม่เล่นอีกแล้วครับเพราะว่าผมได้ reset ไปเด reset reset
อู้
ท่านผู้ชมรู้จัก reset บ่ reset แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเสีย map ก็เสีย ทั้ง skin ก็เสียมินิเกมก็เสีย
ไม้ครับก็เสีย
โหลดใหม่สิฮะ
โหลดโหลดในไหนครับ ผมอยากรู้
สี่สามเก้าเก้าฮะอ่าใน Play Store เสียเงินนะฮะ จะโหลดทำเหี้ยอะไรฮะ
สี่สามเก้าเก้าฟรีทุกอย่างนะครับ ฟรีทุกอย่าง แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ฟรีเหมือนนะครับ
ฟรี
ฟรีแต่เกมนะครับ ไม่ใช่ฟรีโทรศัพท์ฟรีอะไรนะครับ นะครับ มันเอาไม่ได้ แต่ว่าเกมได้นะครับ เกมเอาได้
มึงเห็นบ้านกูยังอีบ้าเอ้ย
ไม่เห็นเลย โอ้อยู่ไหนเอ่ย ไปไหนแล้วไหน
เด มังเดี๋ยวจะออกมาหน้าประตูวับบ่เห็นไผทางนี้เห็นเนาะ
โลเวฟเห็นแล้ว
เยอะมากนะฮะ
อย่าอย่าอย่าเบลอเบลอ
โอ้ยอย่าลงไปนะครับ โอ้ ใครมาตั้งระวาไว้วะ
ไม่มีใครหรอก
ไอดีม มองตรงนี้มีระวานะครับ
เออผมจะบอกไปอย่างหนึ่งครับ channel ผมไม่ใช่ channel ทีมเอ่อมาสเตอร์นะฮะทีวีผมไม่ใช่ channel อย่างนั้นฮะผมชื่อว่า channel สี่สิบเก้านะฮะทีมสี่สิบเก้านะฮะเอาไป pickaxe
ไหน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 ไม่เห็น โอ้ได้แล้วเอา
แบตเราเท่าไหร่สี่สิบเอ็ดแม่ถึงกับเงียบ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกัน
ขอต้องเอา
อะไรของเองเดี๋ยวนายเป็นคนขุดหิน เดี๋ยวข้าไป
ผมเป็นคนตัดไม้เองอยากตัดนะครับ
บอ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 ตัดเองตัดเอง มันก็อืมก็ดีเหมือนกันนะฮะ เสียงลมมันพัดชนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ลมมันเย็นเย็น แต่ว่ามันร้อนร้อน
ปานติดแอร์ หัวกับตัวเย็นแต่ตีนแม่งโคตรร้อนหันตีนทัน
ถ้าถึงน้ำแล้วมันจะนุ่มนิ่มเลย
นุ่มนิ่มอะไรมึงอยากเล่นน้ำสิแน่
ไม่เล่นละว่า เล่นน้ำอยู่ โอ้ยานจุ่มน้ำ
มอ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 เออคุณปื้มเราก็ได้เคยออกรายการชาแนลเก่าผมแล้วนะฮะคุณปื้มผมคิดว่าท่านเออ
อ่ะ
คุณผู้ชมไม่รู้หรอกฮะว่าคุณปื้มเคยออกรายการเราตอนไหนวะเพราะว่ามันเป็นชาแนลเก่าอันนี้เป็นชาแนลใหม่นะฮะ
ไม่รู้ โอ้ โอ้ ตัวดี ตัวเท่ โอ้เท่เชียวอ้ออยากอยู่ในบ่องกระจกอ่ะ
ตัวเท่ชิบหาย
เฮ้ย แกะนี่วะ เอาแกะก่อน
ข้าสิ ข้าข้าสิเวน
อาจารย์อู้ โดดได้ โดดทางไกล
ดูทางกันอยากแสดงหนังไหมครับวะเฮ้ย
เสียง อู้ เก็บเม้น เก็บเก็บเก็บ
เกียร์มันตกมาฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
ใช่ครับ น่าเบื่อเอ๊ะ ผีหลอกหรือว่าหน้าตาหลอกวะ ขยี้ขยี้
ทำไมมันเน็ตอย่างงี้เว้ยเฮ้ยเน็ตกากชิบหายหรือว่าหลุดเหรออันอันเออโออันนี้เป็นแมปของเอ่อไออาร์มนะฮะ
เอ๊ะ เออเอ ยังอยู่ต่อครับ
เข้าเข้าออกใหม่เลยฮะ
ได้ครับ
เอ็มโอโอมันมาแล้วเดือด ชื่อผมก็เป็นชื่ออย่างนี้นะฮะ อันนั้นก็เป็นเบอร์โทรนะฮะ อีกสองตัวก็ครบบริบูรณ์
เข้ามาได้ครับ
เฮีย มันมาตั้งแต่นานละ
เอ้าโอ้โห
ครับตะเภา
ครับเลยละวันนี้
อ้าวทำไมมันหลุดอย่างงี้
ครับตะเภา
ครับเตาเผามาทำไม
เอา เผาถ่านครับไฟ
เดี๋ยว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 ลืมอย่างหนึ่งพอดีเลย
มาแล้วเข้ามาแล้ว
ลืมอย่างหนึ่งกล่องสมบัติ ถ้าเราตายเราต้องเก็บไว้
เออ มี มี เออ คนแก่ได้แค่นี้ติ ว่าจะมา save เปิดเลยฮะ เปิดซอมบี้เลยฮะ เราไม่เกรงกลัวชาวบ้านชาวช่องเขานะว่า
เดี๋ยวครับ ผมเก็บก่อนครับ ผมเก็บก่อนของเสีย
ผมคิดว่า monster ภาคนี้กากชิบหายฮะ
อาหารไปด้วยไหมครับ
ไม่เอาไปครับ
ไม่เอาอาหารไปก็ตายแล้วนะครับ
ใช่ จะตายแล้ว เฮ้ย ยังไม่ตายนะไฟ
อะไรของเอง
ใครบอกว่าตาย
ให้มึงว่าวอยู่คนเดียวก็เป็นมึงว่าว
บอก จะขีดครับ เบิดหรือไม่เบิดครับ
อะไรอะ
ซอมบี้ครับ
ซอมบี้อะ
นี่นะครับ
เอาเอาเต็มเลยนะฮะเอา
ใช่ โอ้ย ถ้าเอาเต็ม ขอไปบาย ฝังอันนั้น
Let's go baby แล้ว มาเรายังไม่มี
มืดมาก
โอ้โห
ทอร์ชใช่ป่ะ
เกลตันขึ้นมาแล้ว
ถ้ามันมืดมันขอนะฮะ
เลยอะ
ถ้ามืดผมผมขออภัยนะฮะ เพราะว่าผมเหี้ย
เกลตันโผล่ขึ้นมาเลยนะฮะเอ้ยเอ้
โอ้ สเกล
ย
สเกลสเกลโอ้โอ้
อ้าวทำไมมันนานแกล้งแท้
สเกล สเกล
โอ้ซอมบี้เล็กซอมบี้เล็ก
แม่ง ซอมบี้เล็กแม่งแม่ง
มินิซอมบี้ มินิซอมบี้ ปล่อยให้อาร์มอยู่คนเดียว เข้ามาเหี้ยเอ้ย เข้ามาเหี้ย
เขาด้วย
ไปเผาอาหารกินไป
เออ เดี๋ยวเอาอะไรเผาให้มันก่อน
ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายแล้ว
ครับเตาเผา ครับกองครับดี
ไม่ตายง่ายๆหรอก
ครับกองครับดี
แม่ไอ้เหี้ยนี่
อาหารอยู่ในนั้นเด้อ ในกล่อง
กระเพรา นี่เตาเผาอยู่นั่น
เดี๋ยวเผาก่อน
เอาทานเอาก่อน
อืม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 
มาสิครับสเกลิตันโอ้โห
หัวแอปเปิ้ล ไปเร็วไปเร็ว
มึงก็ทำอย่างนี้กับกูเลย เดี๋ยวผมขอปรับนี้ครับการไม่แหลกครับแต่มันแหลกนิดๆแล้วนะว่าผมได้ reset ไป
ผ่านเอ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเคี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 ย
บุกบุกบุกเร็ว
เคีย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 
บุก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 
เคีย อะไรนี่มันจะมาตีกูเหรอ
เฮ้ย
ปะเราสู้ตายและบำบาย เป็นลูกผู้ชายบ้างไหมปะเราอาม
เดี๋ยวอยู่เด็อยู่เด็
อยู่ทางนู้น
สเกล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 ต้องสับหัวมันให้มันแหลก
มาเราไป
แหลกหรือว่า
ไปเราเข้าไปหลอกมันบ่
หัวหลุด เดี๋ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอรอเองเดี๋ยวไอเป็นคนรอยอ skeleton บ้าเอ้ยอยู่ไสเนี่ย ลงน้ำแล้วจีลงน้ำแล้วจีลงน้ำแล้วจีหิวอาหารวะไอ้เหี้ย
นี่เนี่ย
ไม่สนใจอาหารเลยสัตว์
เออเอ้ยเอ้ยโอ้เลเวลเลเวล
ตาย
ไปเก็บสิฮะไอ้เหี้ย
ศูนย์แล้วเว้ย
ถ้าว่าคลิปนี้ขอมีคำหยาบต้องขออภัยนะครับเดี๋ยว
เฮ้ยแสงแสงสว่าง
นั่นคือบ้านไง
บ้าน แต่ว่ากูเอ้ยแมงมุมแมงมุม
แมงมุม
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บหนึ่ง ให้ตายก่อน
อ้าย
โอ้ยช่วย
เอ้ยจมน้ำตายจมน้ำตาย
อย่าอย่าอย่าฟึ่งครับอย่าฟึ่งครับ เดี๋ยวผมจะปักท็อปตรงทางบ้านนี่เอง
ตรงนี้ช่วยด้วย โอ้ย
โอ้โหติดในหลุมอ้าวเด้งเหรอ
โอ้ ย
ว่าแล้วมันชอบเด้งนะฮะ ท่านผู้ชมทุกหลายเลยอ้าวว่าละออกออกเข้าใหม่
ตายก่อน
ออกเข้าไหมออกเข้าไหมท่านผู้ชมรออยู่
ได้นะครับ
อ้าว
ผมก็ต้องเอาผมจะจะลบทำไมอะ
กิน
เรียบดีขอนะรีบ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 ออกมารีบแล้ว
รีบแหลบรีบแหลบเลยเตะ
เอาเศร้าแล้วมี
อย่า
ป้าโท
แป๊บเดียวเช้านะฮะท่านผู้ชม หรือว่าเขาบั๊กก็ไม่รู้
ผมไม่ได้โกงนะครับเนี่ยโอ้ย
หมดเลยครับ
ตาย
ซอมบี้ เอา
อ้าวทำไมมันเด้งอย่างนี้นะท่านผู้ชม
มือมาจาก
มีซอมบี้ตีมันเลยตีมัน
โอ้
เฮ้ย
ตีมันมันดุนมึงหันมันขามมึงก็ได้
ไม่นะน้อง
นี่ คุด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 
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปครับ ทักทายท่านผู้ชมนะฮะอ่าน
ดังมาก
บ๊ายบายนะครับ
yeah สำหรับวันนี้ก็จบคลิป